สเปอร์ส ระบุข่าวดี หลังผู้เล่นสำคัญ ทั้งสองคนอย่าง เจมส์ แมดดิสัน และเดยัน คูลูเซสกี้ ได้เริ่มกลับมาลงซ้อม และฟิตอย่างต่อเนื่อง คาดว่าทั้งคู่จะกลับมาช่วย ต้นสังกัดหลังเบรกหนีหนาวนี้ ข่าวดีสำหรับ ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ กับการกลับมาของผู้เล่นคีย์แมน หลายคน หลังจากช่วงพักเบรกหนีหนาว นับเป็นการเสริมกำลังที่สำคัญให้กับทีมของอังเก้ ปอสเตโคกลู ในการลุ้นผลงานที่ดีในครึ่งหลังของฤดูกาล เจมส์ แมดดิสัน ที่มีปัญหาบาดเจ็บที่ข้อเท้ากำลังมีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว และน่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ หลังจากช่วงพักเบรก การกลับมาของเขาจะช่วยเพิ่มความสามารถในแนวรุกของทีมได้อย่างมาก ในขณะเดียวกัน คูลูเซสกี้ ที่ป่วยช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คาดว่าจะกลับมาพร้อมลงสนาม หลังจากช่วงพักเช่นกัน การกลับมาของเขาจะเป็นการเสริมกำลังในแนวกลาง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของทีม สำหรับโลเซลโซที่ได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ สถานการณ์ของเขายังต้องรอดูผลการตรวจเพิ่มเติม เพื่อยืนยันระยะเวลาที่เขาจะต้องพักฟื้น แต่คาดว่าเขาอาจต้องใช้เวลาบางส่วนในการพักฟื้น และการฟื้นฟูร่างกาย